สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาอธิบายวิธีการทำใบกิจกรรมที่ 5 นะคะ ในบทที่ 4 เรื่องการทำข้อมูลให้เป็นภาพ และการสื่อสารด้วยข้อมูลค่ะ เรามาดูใบกิจกรรมที่ 5 นะคะว่า ครูให้ทำอะไรบ้าง ตัวใบกิจกรรมที่ 5 นี้นะคะ ครูให้นักเรียนไปดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูล ซึ่งขณะนี้ครูได้เปลี่ยนชุดข้อมูลให้นักเรียน ให้นักเรียนดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลที่เป็นข้อมูลผู้ป่วยโควิดนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้ครูดาวน์โหลดและทำการทำความสะอาดข้อมูลให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว และอัพเข้าไปใน Google Classroom ในหัวข้อใบกิจกรรมที่ 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมนี้นะคะ และดาวน์โหลดไฟล์ชุดข้อมูลลงมา และทำการแก้ไขไฟล์ชุดข้อมูลบนเครื่องของนักเรียนได้เลยค่ะ ตัวไฟล์ชุดข้อมูลนะคะที่ครูให้นักเรียนจะมีหน้าตาลักษณะเป็นในลักษณะนี้นะคะ จะเป็นไฟล์ Excel ซึ่งจะมีข้อมูลลำดับที่ของผู้ป่วย ชื่อ วันที่แจ้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มกราคม เพศของผู้ป่วย อายุของผู้ป่วย หน่วยของอายุนะคะ เป็นเดือนเป็นปี จังหวัดที่พบผู้ป่วยนะคะ และสาเหตุการติดเชื้อนะคะของผู้ป่วยว่าติดเชื้อจากอะไรนั่นเองค่ะ ในไฟล์ข้อมูลนี้มีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 15,411 record นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมาก สิ่งที่นักเรียนต้องทำต่อไปหลังจากที่เรามีข้อมูลชุดนี้แล้ว ก็คือนักเรียนจะต้องทำการกำหนดประเด็นปัญหาที่นักเรียนต้องการนำเสนอจากข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ ข้อมูลที่เรามีอยู่นี้เราสามารถที่จะนำเสนอข้อมูลจำนวนผู้ป่วยในแต่ละวันได้ค่ะ ว่าในแต่ละวันมีผู้ป่วยทั้งหมดกี่รายจำนวนผู้ป่วยสะสมในแต่ละวันตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มีจำนวนผู้ป่วยสะสมจำนวนเท่าไหร่จำนวนผู้ป่วยสะสมนะคะจำนวนผู้ป่วยในแต่ละจังหวัด 10 จังหวัดสูงสุดนะคะว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง และแต่ละจังหวัดมีจำนวนผู้ป่วยกี่คนจำนวนผู้ป่วยแยกตามเพศ มีจำนวนผู้ป่วยที่เป็นเพศชายกี่คน เพศหญิงกี่คน และอันสุดท้ายจำนวนผู้ป่วยแยกตามช่วงอายุ ผู้ป่วยที่อายุ 10 นะคะ 0 ถึง 10 ปีมีกี่คน 11 ถึง 20 ปีมีกี่คนนั่นเองค่ะ พอเราได้ข้อมูลและ หัวข้อที่เราต้องการจะนำเสนอแล้ว สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำถัดไปก็คือ การวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าข้อมูลที่มีขนาดเยอะขนาดนี้ เราจะทำการรวมได้อย่างไร ในตัวไฟล์หรือว่าโปรแกรม Excel เขามี tool และเครื่องมือที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานให้กับนักเรียน ดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนเลือกชุดข้อมูลทั้งหมดนะคะ โดยการคลิกเมาส์ซ้ายที่ช่วงเซลล์ที่ 1 นะคะ คือ A2 เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเซลล์สุดท้าย แล้วคลิกที่ตรงปุ่ม Shift บนแป้นคีย์บอร์ดค้าง และคลิกเมาส์ซ้ายที่เซลล์ G15412 นะคะ แล้วเราก็จะทำการเลือกข้อมูลทุกตัวได้ในลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนไปที่เมนูที่ชื่อว่า Insert แล้วเลือกที่ Pivot Table นะคะ พอเราคลิกที่ Pivot Table เสร็จให้นักเรียนกดปุ่มโอเคค่ะ เราจะได้ Pivot Table ขึ้นมา ซึ่งเป็นอีกแท็บหนึ่งให้นักเรียนตั้งชื่อนะคะ ครูตั้งชื่อเป็น Pivot Table ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลตามประเด็นที่เราต้องการจะนำเสนอนะคะจำนวนผู้ป่วยในแต่ละวันหมายถึงจำนวนผู้ป่วย ในวันที่ 1 มีกี่คน วันที่ 2 มีกี่คน เราสามารถใช้ Pivot Table นี้ในการรวมข้อมูลหรือว่านับจำนวนข้อมูลได้เลยค่ะจำนวนผู้ป่วยในแต่ละวัน เราจะใช้ข้อมูลใน field ที่ชื่อว่า Notify Date ในการนับนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่คำว่า Notify Date เสร็จแล้วมันจะมีข้อมูลมาปรากฏในช่อง row ซึ่งข้อมูลนี้จะปรากฏในตัวตารางที่อยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนดึงคำว่า Notify Date ที่อยู่บนตารางด้านบนลงมาอยู่ในช่องคำว่า value ค่ะ เมนูที่เราเลือกใช้คือเมนูที่ชื่อว่า count of นะคะ เราจะทำการนับจำนวนตามวันที่ มันก็จะกลายเป็นคำว่า count of notify date นั่นเอง หากใครไม่เป็นคำว่า count of นักเรียนสามารถคลิกที่ตรงช่องตรงลูกศรชี้ลงตรงนี้ เสร็จแล้วเลือกที่เมนูคำว่า value field setting เสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกคำว่า count และกดตกลงได้เลยค่ะ ข้อมูลที่เราได้ก็จะเป็นข้อมูลจำนวนผู้ป่วยในแต่ละวัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 5 มกราพอเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราสามารถที่จะทำการเลือกครอบข้อมูล เสร็จแล้วพอตกราฟได้เลยนะคะ การพอตกราฟที่เป็นข้อมูลที่มีวันที่ประกอบนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะใช้กราฟที่เรียกว่ากราฟเส้นได้เลยค่ะ ครูเลือกกราฟเส้นและตกแต่งกราฟให้สวยงามนะคะ โดยการกำหนดชื่อของตาราง ชื่อของกราฟ ให้สอดคล้องกับข้อมูลด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราตกแต่งข้อมูลให้สวยงามเลยค่ะ ครูเลือกเป็นกราฟนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามโดยใช้รูปแบบแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ พอเราได้ข้อมูลที่เป็นกราฟเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่นักเรียนต้องทำถัดไปคือสร้างแท็บขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บ ครูตั้งชื่อว่ากราฟ ครูจะทำการคัดลอกนะคะ โดยการตัดกราฟอันนี้มาไว้ในแท็บที่ชื่อว่ากราฟ เสร็จแล้วคลิกขวาเลือกวาง โดยวางให้เป็นรูปภาพค่ะ เราจะได้รูปภาพกราฟขึ้นมา1รูปนะคะ ซึ่งเป็นกราฟที่เกิดจาก Pivot Table ของเรานั่นเอง ตัวกราฟนี้นักเรียนจะต้องนำไปประกอบนะคะทำเป็นอินโฟกราฟิกให้สวยงาม เดี๋ยวจะอธิบายต่อในช่วงท้ายนะคะ ในข้อที่ 2 จำนวนผู้ป่วยสะสม จำนวนผู้ป่วยสะสมคือจำนวนผู้ป่วยในวันที่ 1 วันที่ 2 คือจำนวนผู้ป่วยในวันที่ 1 รวมกับวันที่ 2 นั่นเอง และสะสมไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 5 ค่ะ วิธีการทำคือให้นักเรียนคลิกขวาตรงคอลัมน์ B เสร็จแล้วเลือกตรงคำว่า Show Value As เสร็จแล้วเลือกที่เมนูที่ชื่อว่า Running Total In เสร็จแล้วกดตกลงเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้จำนวนผู้ป่วยสะสมในแต่ละวันนะคะ พอเราได้ข้อมูลแล้ว นักเรียนก็ลากครอบชุดข้อมูล และพลอตกราฟ โดยใช้กราฟเส้นเช่นเดิมค่ะ เสร็จแล้วตกแต่งกราฟให้สวยงาม โดยการเปลี่ยนชื่อของตารางชื่อของตัวแผนภูมินะคะ พอเราได้กราฟเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำการตัดกราฟนี้มาไว้ในแท็บที่ชื่อว่ากราฟเหมือนเดิมค่ะ โดยคลิกขวาแล้วเลือกวาง โดยวางเป็นรูปภาพนะคะ ตอนนี้เราได้กราฟจำนวนผู้ป่วยในแต่ละวันจำนวนผู้ป่วยสะสมเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากลับมาดูที่ประเด็นที่เราต้องการนำเสนอในข้อที่ 3 นะคะ คือจำนวนผู้ป่วยในแต่ละจังหวัด 10 จังหวัด วิธีการคือให้นักเรียนใช้เมาส์คลิกตรงข้อมูลที่อยู่ใน Pivot Table ช่องใดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กออก หรือดึงข้อมูลออกจากตัวช่อง Row และ Value ได้เลยค่ะ การคำนวณหาจำนวนผู้ป่วยในแต่ละจังหวัด นะคะ เราจะใช้ตัวข้อมูลที่ชื่อว่า Province of Isolation นะคะ ตัวข้อมูล Province นี้ก็คือจังหวัด เราจะนับรวมผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดเดียวกัน วิธีการคือคลิกตรง attribute ที่ชื่อว่า province เสร็จแล้ว ลากลงมาให้มันอยู่ในช่องคำว่า value และใช้คำสั่งที่ชื่อว่า count of province เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกตรงคอลัมน์ B ตรงไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วเลือกที่ ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนคลิกที่คอลัมน์ A ค่ะ คลิกที่คอลัมน์ A แถวไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วเลือกที่ Filter ค่ะ แล้วเลือกที่เมนูที่ชื่อว่า Top 10 มันจะทำการถามเรานะคะ ว่าเราต้องการจะโชว์ข้อมูลตั้งแต่ส่วนบน 10 อันดับแรก หรือ 10 อันดับสุดท้าย ให้นักเรียนเลือกที่ Top เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ ข้อมูลผู้ป่วย 10 จังหวัดที่มีผู้ป่วยเยอะที่สุดก็จะปรากฏในลักษณะนี้ เราสามารถที่จะนำข้อมูลนี้มาพลอตเป็นกราฟ โดยการเลือกชุดข้อมูล และไปที่ Insert แล้วเลือกตัวแผนภูมิที่เป็นแผนภูมิแท่งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วตกแต่งแผนภูมิให้สวยงามนะคะ ครูเลือกเป็นแผนภูมิที่เป็นแผนภูมิแท่งเพื่อแสดงจำนวนผู้ป่วยในแต่ละจังหวัด และเลือกรูปแบบของแผนภูมิที่เหมาะสมได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วนักเรียนคลิกขวาแล้วเลือกตัด เอากราฟนี้มาไว้ในแท็บที่ชื่อว่ากราฟ คลิกขวาเลือกวางเป็นรูปภาพนะคะ สำหรับกราฟที่ 3 จะเป็นจำนวนผู้ป่วยในแต่ละจังหวัด 10 จังหวัด ในข้อที่ 4 คือการหาจำนวนผู้ป่วยโดยแยกตามเพศ เราอยากจะรู้ค่ะว่าผู้ป่วยที่เป็นเพศชายมีกี่คน ผู้ป่วยที่เป็นเพศหญิงมีกี่คน วิธีการคือให้นักเรียนติ๊กออกตรงคำว่า province เพื่อเคลียร์ข้อมูลนะคะ พอเราติ๊กออกเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาดูที่ข้อมูล เพศ ซึ่งก็คือคำว่า sex นั่นเอง จะมีเพศที่เป็นเพศชายและเพศหญิงค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราคลิกซ้ายเราเลือกคำว่าเพศ ดึงลงมาที่ช่อง value และใช้คำสั่งที่ชื่อว่า count of sex นะคะ เราจะได้ข้อมูลจำนวนผู้ป่วยที่เป็นเพศชายและเพศหญิง ดังตารางที่อยู่ทางด้านซ้ายมือลักษณะนี้ค่ะ ข้อมูลที่มีจำนวนของกลุ่มข้อมูลที่ไม่เยอะ เราสามารถที่จะใช้กราฟที่เรียกว่าแผนภูมิวงกลมเข้ามาช่วยในการนำเสนอข้อมูลได้เลยนะคะ ให้นักเรียนตกแต่งและนำเสนอข้อมูลให้สวยงามค่ะ ในที่นี้ครูจะกำหนด Data Label ให้เป็น Data Call Out ก็คือการกำหนดให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เสร็จแล้วเลือกรูปแบบของแผนภูมิที่เหมาะสมค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนหัวของแผนภูมินะคะ พอเราทำการปรับแต่งแผนภูมิให้สวยงามแล้ว ให้นักเรียนคลิกขวาแล้วเลือกคัดค่ะ และนำแผนภูมินี้มาไว้ในแท็บที่ชื่อว่ากราฟเหมือนเดิมนะคะ โดยการคลิกขวาแล้วเลือกวาง โดยวางเป็นรูปภาพค่ะ และเรากลับมาดู ในชุดข้อมูลที่เราต้องการจะนำเสนอตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือจำนวนผู้ป่วยโดยแยกตามช่วงอายุค่ะ วิธีการคำนวณให้นักเรียนกลับมาที่ Pivot Table ของเราเช่นเดิม เสร็จแล้วติ๊กออกคำว่า Sex ช่วงอายุก็คือการนับจำนวนผู้ป่วยที่มีอายุเท่ากัน ซึ่งตัว keyword ที่สำคัญคือคำว่า age นักเรียนสามารถที่จะติ๊กตรงคำว่า age หากคำว่า age หรือว่าตัว attribute age ไม่ปรากฏในช่อง row นักเรียนสามารถดึงแล้วเลื่อนลงมาในลักษณะนี้ได้เลยนะคะ เราจะไม่รวมอายุนะคะ ดังนั้นเราต้องทำการกำหนดค่าในช่อง value ใหม่ โดยการคลิกที่ลูกศรชี้ลง เสร็จแล้วเลือกที่คำว่า value field setting ค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำว่า count และกดตกลง จากข้อมูลนักเรียนจะเห็นว่า ผู้ป่วยที่มีอายุ 1 ขวบมีทั้งหมด 119 ราย และจำนวนข้อมูลมีอยู่ทั้งหมด 100 กว่า record นะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เราจะทำการจัดกลุ่มของข้อมูลให้เป็นช่วงนะคะ วิธีการคือคลิกเมาส์ซ้ายลงในคอลัมน์ A ตรงช่องไหนก็ได้ เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วเลือกเมนูที่ชื่อว่า Group ค่ะ ในเมนู Group มันจะถามว่าเราจะทำการกรุ๊ปข้อมูลโดยให้แต่ละช่วงห่างกันเท่าไหร่ ในที่นี้ครูขอกำหนดเป็น 20 นะคะ เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ จากข้อมูลถ้าเราจะดูข้อมูลในตารางนี้ เราจะเห็นว่าข้อมูลมีความผิดพลาดอยู่ประมาณ 3 record นะคะ เพราะว่าคนที่อายุมากกว่า 100 มันเป็นจริงหรือเปล่า หรือคนที่มีอายุมากกว่า 141 ปี มันน่าจะไม่มีนะคะ ให้นักเรียนเลือกครอบข้อมูล เสร็จแล้วทำการวาดกราฟ โดยการเลือกที่ Insert แล้วเลือกที่กราฟที่เป็นกราฟแท่งนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเลือกชุดข้อมูลทั้งหมดแล้ววาดกราฟได้เลยค่ะ ให้นักเรียนเปลี่ยนหัวของตารางหรือหัวของกราฟนะคะ ให้ตรงกับชุดข้อมูล พร้อมทั้งตกแต่งกราฟให้สวยงามค่ะ พอเราได้กราฟมาแล้ว ให้นักเรียนตัดกราฟนี้มาไว้ในช่องหรือว่าแท็บที่ชื่อว่ากราฟนะคะ เสร็จแล้ววางกราฟลงไปในรูปแบบของรูปภาพค่ะ เราจะได้กราฟเพื่อใช้ในการแสดงผลข้อมูลทั้งหมด 5 กราฟ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำถัดไปก็คือการนำเสนอข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของอินโฟกราฟิกนะคะ โดยการนำกราฟที่เราได้มารวมกัน นักเรียนสามารถใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Word PowerPoint เพื่อตกแต่งและนำเสนอข้อมูลกราฟให้สวยงาม โดยการนำกราฟมาเรียงกัน ใส่ข้อความ รูปภาพ ตกแต่งข้อความให้สวยงามในลักษณะนี้ได้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างและวิธีการทำใบกิจกรรมที่ 5 ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน และตกแต่งไฟล์อินโฟกราฟิกนี้ให้สวยงาม และนำส่งในการบ้านที่อยู่ใน Google Classroom ค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ